Pick up panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디서든 서로를 알아볼 수 있어. 눈부신 sky 너와 나 그 맘속에 영원히 피어나 찬란한 이 순간 Love like a panorama.
อยู่หน้าร้านขายของชำ
บอกทำไมอะฮันเตอร์ฮันเตอร์เขาบอก
ตรงไหนก็ไม่
พี่อยู่โรงแรมพี่อยู่
ทำไม
ก็
โรงแรม
ก็จะไปเดินในนั้นไงไปเดินสำรวจ map ไม่ใช่เหรอ
อ๋อสำรวจ map เนาะ
อืมไม่ได้ตี
เออ
ไม่ได้ตีหรอก
จริงเปล่า
แต่เอ๊ะหู
พี่อยู่ที่โรงแรมพี่อยู่ที่โรงแรม
แต่เอ๊ะ โอ๊ะ
โอ้ โอ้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 
อ่านเนี้ยมาเซโยดารานึง เอ้ยอี hitbox เกมนี้มันแปลกๆนะ
ยังไงซิ
เมื่อกี้มันยังไม่ถึงไม้ อันนี้วางไม้แล้วก็โดนตีอะไรวะ
เอ๊ะทำไมเหมือนอยู่ใกล้ๆอ่ะ เหมือนอยู่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย
มานี่มานี่ พ่อเขาตีสั้นจังเลย
โอ้เรียบร้อยแตกสวยไม่สวย
ดมหญ้าไปหนึ่ง บอดดิ้นสิลูกเร็วๆได้เก็บได้เก็บชาร์จต่อ เร็วๆเร็วๆดิ้นลูกดิ้นดิ้น
โอ้โหเขาจะเอา skill อะเฮ้ย เขาจะเอา skill อะเฮ้ย
ลงลงลงนั่นแหละเอาใหม่เอาใหม่
อือหือ
ลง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 โอ๊ะโอ๊ะมีอีกตัวมาช่วยดีมาก กระดิ่งไฟงง
กระดิ่งควาย
แต่ไฟไม่งงอะไรแบบงงแทน
อย่าเข้ามานะเว้ย
โอ๊ะข้ามมา
อย่าเข้ามานะ
ข้ามมาทำไมข้ามมาทำไมหวานหมูเลยติ
อย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาจะใช้คางูระแดน
โอ้เด้
เอ๊ะ ใช้อะไรนะ
คางูระแดนไงฮิโนงามิคางูระ
เอาไปกองลุมกันที่เดียวกันแล้วกันเนาะ แน่ๆๆอยู่ที่เดียวกันรักกันเป็นเกย์สองตัวอยู่ด้วยกัน
เก๋สองตัวอยู่ด้วยกัน
รักกันรักกัน
รักกัน
กองแมลงสาบอยู่ตรงนี้ นั่นแหละนั่นแหละไปไป
อือหือทรมานบอดว่ะ
เย้ทีนี้ปลดปล่อยตายได้โอเค
ไอ้
เฮ้ยหูขึ้นอ่ะ
หูขึ้นน่ะหูขึ้นน่ะ เอ๊ะ
ไว้มัน เธอค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
อะไร
ไม่มีอะไรหรอกเราใช้ปานัสนีวิ่งหนีมาแล้ว
อะไร
อะไร
อ่ะอ่ะฮิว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  ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิวฮิวพี่มุกฮิวพี่มุกฮิว พี่เลนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก พอดีว่าอยู่คฤหาสน์ผีเสื้อน่ะ
ขอโทษกะ
อินอินอีกแล้วอินอีกแล้วอินเกนอินดับพิชัยศูนย์เมน
ใช่ เห็นไหมจากที่ลงคลิป
อ๋อ
พับจีไปอะลงคลิป
เจอแล้
พับ จีไปตอนนั้นก็อินดาบพิฆาตอสูรอยู่เหมือนกันนะ
ว
เฮ้ย
ถึงไหมวะไม่ถึงด้วย ได้เอ
อย่าเข้ามานะ
จ้าเอตัวเอง
อย่าเข้ามานะเฮ้ยถ้าเข้ามาเนี่ยจะใช้ปารัสนีจริงๆนะ
ซิมเปิลโซตามเตว
มาทำไมเนี่ย
ว่าทำไมมีไอบ้านนาละนวลน้อง
เอ้าไป อะไรอ่ะ
โอ๊ย เขาแดดหนี ตายแล้ว I don't care I have ร่มแปดเมตร
โอ้พี่มุกพี่มุกพี่มุก
เฮ้ย พี่เลนพี่เลน
เห็นไหมพี่มุกเห็นยังที่เรนส่งไปอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เราเราเราก็เห็นแล้วแหละ
อืม โอ้ยเป็นลัคกี้กายแล้วอะ <laughs> เฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเราจะใช้คามูระแดนนะฮัลโหล
เอ้ยตัวนี้ตีไวนะตัวนี้ตีไวนะ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ <laughs> อย่าเข้ามานะ
เสียงนอกมาก
<laughs> ปานวาลีปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งดาพาวาลี เสียงเราน่ารักขนาดนี้เธอจะตีเราลงจริงเหรอ เอ้ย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  โอ้โห โอ้โห กูนี่ยืนนิ่งเลยนะ อ่ะยืนยืนอยู่อย่างนี้เลยด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เออยืนอยู่อย่างนี้ด้วยอ่ะ จะล้มแล้วเนี่ย
เปิดไฟหน่อยเปิดตอนนี้ตอนนี้เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
มันจะล้มแล้วเนี่ยพี่มุกอยู่ไหน
เปิด
พี่มุกอยู่ไหน
เปิดไฟให้หน่อยเปิด
ฮิวหน่อยหันหลังกลับมาหันหลังกลับมา
เต้
เจี๊ยบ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 
เตรียมเตรียมเตรียมใจลีเตรียมเตรียมเตรียมเต้
สเน็ค
ฉันไม่ได้เอา perk ฮิวไวมา โอ้โห หมันไส้มากหมันไส้มาก
ของรถนั่นชื่ออะไรมากที่พี่ปล่อยนี่คืออะไร
บอดมันมาลุมอะไรกันตรงนี้
จำไม่ได้ว่าตอนนั้นเราเปิดกล่องไหนทิ้งไว้วะที่เจอเข็มฉีดยาเราไปเปิดกล่องไหนทิ้งไว้วะ
เดี๋ยวมาขายเนื้อหน่อยเร็ว ขายขายขายเนื้อหน่อยขายเนื้อหน่อยเนี่ยเร็วมาซื้อเนื้อแล้ว
พี่มุกใครจะลุกก่อนใครจะลุกก่อน
อืม
เอ็งดิ้นไป เอ็งดิ้นไป แต่ลุกได้ยัง
ไม่บอก ถึงจะลุกได้ฉันก็ไม่ยอมกดลุกหรอกเว้ย
ดีแล้วอย่าไปยุ่งกับพี่ขอร้อง
โอ้ ไม่ไม่ไม่แกล้งเล่นแกล้งเล่นแกล้งเล่นไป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 เดินดูแมปกัน รีบรีบดิ้นสิเร็วเร็ว ยังไม่ดิ้นอีกเออนั่นแหละ
ไอซีเดี๋ยวไปไอซี ก็บอกว่าอย่าตามมาไงอีน้องงานมีค่ากูนะ เอาตกห้องวี
เออ
เอ้ยเอ้ยไข่วะน่ะ
เออ
เฮ้ยไข่วะน่ะ
ไม่ตีไม่ตี
มามาตอนนี้จะมาอี
ไม่ไม่ไม่ตี
เก๋เก๋
ไม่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 ตีไม่ตี
อย่ามาใกล้ ไปชิวชิว
ด้วยความสัตย์จริงด้วยความสัตย์จริงฮิวกันให้เสร็จพี่หมูขุดดินทำไม
พี่กลัวพี่กลัวพี่หนีก่อน
พี่หมู อย่ากลัวน้อง
เข้ามาอีกทีจะใช้ปานัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งนะเว้ย
ซิมเบอร์โซตาม เอ้ยชาร์จล่มไปไหนวะแพน พี่มุกอย่ากลัวน้อง
โอ้ไอเดี๋ยวนะเฮ้ยบอทคนนี้มันทำงานทำงานรู้เรื่องว่ะ
แล้วจับตูดค่ะนี่จะไม่กลัวได้ไงโอ้โห
ไม่ไม่ก็ไม่ตีแล้วไง
ไอ้ใจมาไม่ตี
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำนับให้คำนับให้มาเร็วมาเร็วคำนับคำนับเร็ว
อ่าอ่าอ่า
เอ้ยแถวนี้มีกล่องไหมวะหาเปิดหาเปิดกล่องรอ
เจอกันนะเจอกันนะ
โอ้ยเอ้ยเจอกล่องแล้ว
หายไป เวียนหัวไหมไม่เวียนหัวเหรอโอ้เก่งจัง
โอ้ไม่ร่วงไม่ร่วง
ดูนะดูนะดูนะ ไม่เอาดีกว่ามุมไม่ได้มุมไม่ได้
โอ้โห
วิ่งหนีทำไม นั่นแหละ
โอ้โห
Thank you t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 hank you ตาแดง
ตาแดง ตาแดงแน่ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเอาดีๆคือเราจะมา
ตาแดงแดงแป๊ดเลย
เราเราจะ เราจะมาดูแมปกันไม่ใช่เหรอ
ถ้าเองไม่ตีฉันก็ไม่วิ่งหนีหรอกนะ
ดูเป็นก็มาตีพี่พี่จะตอบทำไม
ก็เรามาดูแมปกันเดินดูแมปกันไม่แกล้งแล้วเมื่อกี้แกล้งเล่นเมื่อกี้แกล้งเล่นเอาดีๆด้วยความสัตย์จริง
เดี๋ยวนะ
เอ๋ ไปเร็วเร็วๆไม่ตีเนี่ยไปตีบอทเล่นก่อนก็ได้อะอ่ะเนี่ยอ่ะ ตายไป
ตีบอทเท่ากับเป็นศัตรู
ไปเร็ว
ตีบอทเท่ากับเป็นศัตรู
เอาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไอซอยู ไปเร็วไปเดินดูแมปกัน ไปเร็ว อ่าให้วางไม้ใส่ เรารู้ว่าเธอเครียดแค้น นั่นแหละ
โอ้โหทำไมเปิดกล่องมาซ้ำแบบ
เฮ้ยอย่าเปิด
เจอเข็มซ้ำซ้อน
ไปดูแมปกันก่อน
เก๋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 
เจอเข็มฉีดยาซ้ำซ้อนทั้งที่ฉันไม่ได้เจ็บเหี้ยอะไรเลย
ไอเดน
อ้าวฝั่งนี้เปิดแล้วนี่
ไม่ได้เล่นสองเกมอันนี้ดู
อ้าวอันนี้เปิดแล้วนี่หว่าแล้วฝั่งนั้นนะเปิดยังวะ ยังนี่
พี่มุกไม่ออก
ไม่ไม่ไม่
พี่มุกอย่าออก ไปเล่นกันก่อน
มันเป็นอีกเกมหนึ่งเหมือนเกมในคอมนี่ไงแต่ว่าเปลี่ยน
พี่เล่นอยู่
character เปลี่ยนตัวละครไง
พี่เล่นอยู่ไหนอ่ะมาเดินดูแมปก่อนไหมเราอยู่ที่ต้นตะเคียนทอง ไปด้วยดิพี่มุกหนูไปด้วย
ไปคำนับอะไรตรงนั้นวะ
ไปด้วยไปด้วย
แล้วก็เห็นคนวาร์ปตามไปแล้ว
ไปด้วย ไปด้วย
เฮ้ย
ก็บอกว่าไปเดินดูแมปกันไง ทำไมต้องวิ่งหนี เราตีแกล้งเธอ อย่าหนีดิ เฮ้ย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 อย่าออกนะ ไปเล่นด้วยกันก่อนดิ เล่นด้วยกันก่อน
กด emote ไม่ทันนะว่าจะกด emote โอเคก่อนสักรอบหนึ่งแล้วค่อยออก
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะทำไมทิ้งเราไปหมดเลยอ่ะฮะทำไมทิ้งเราไปหมดเลยอ่ะ
ยังมีคนอยู่อีกคนหนึ่งอีก
ฮะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปดูแมปกันเหรอ ฮะ เราจะไปดูแมปกันไม่ใช่เหรอ
ก็เธอเล่นมาแบบ
เราจะไป
เล่นกันไง
ฮะเธอเธอเราว่าเราเป็นคนดีนะ
ค่ะดีค่ะ
เราก็แค่แบบ สะกิดเล่นๆ
มันเห็นสะกิดเล่นๆ
อีก เล่น
หมั่นไส้
โอ้โหสกีแบบทีล้มเลย
เอา เอา เอาเอาล่มสะกิดเล่นๆ
หมั่นไส้มาก
เราตามเลยตายแล้ว
เฮ้ยเราก็ไม่ได้ฆ่านาย
멋대로 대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  댄스 맘대로 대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  댄스 따라해 너의 손을 쭉 뻗어 큰 원을 만들어 또 판을 가르며 Take my heart.